หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวน หรือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านลุ่มแม่น้ำป่าสัก ตั้งอยู่ถนนสายสระบุรี ปากบาง บ้านตะโนด ตำบลดาวเรือง อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี สถานที่แห่งนี้คือความร่มรื่นของต้นไม้ริมแม่น้ำป่าสัก และเป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีหมู่เรือนไทยโบราณกว่า สิบสี่ หลัง พื้นที่แหล่งเรียนรู้ของชุมชนชาวยวน โยนก ซึ่งหมายถึงคนไทยเหนือ หรือไทยล้านนา นับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยกลุ่มหนึ่ง ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ที่อพยพจากอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มาตั้งบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ริมแม่น้ำป่าสัก พื้นที่อำเภอเสาไห้มาเป็นเวลาช้านาน หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวน สถาปัตยกรรมรูปแบบบ้านริมน้ำ ริมแม่น้ำป่าสัก เป็นเรือนไม้ทรงไทย มีอายุประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี เจ้าของบ้าน คืออาจารย์ทรงชัยวรรณกุล ผู้จัดสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวไทยยวน อพยพเข้ามาอยู่บริเวณริมแม่น้ำป่าสัก เมื่อกว่า สองร้อย ปี โดยภายในสถานที่แห่งนี้จะแสดงรวบรวมภาชนะ อาวุธ เครื่องมือทำมาหากิน ที่มีอายุมากกว่าร้อยปีค่ะ สถานที่แห่งนี้มีความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม โดยการอนุรักษ์และปลูกฝังให้ชุมชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ที่สืบทอดมาจากถิ่นฐานเดิมให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรีถูกจัดตั้งด้วยแนวความคิดริเริ่มของท่านอาจารย์ทรงชัยวรรณกุลนะครับปราชญ์ท้องถิ่นที่ ค้นหาค้นพบว่าทำไมเราถึงมีภาษา คล้ายทางเหนือ ทำไมเราถึงมีวัฒนธรรมคล้ายๆทางเหนือ ก็ได้สืบค้นจนตัวเองทราบว่าเราเป็น ชาติพันธุ์ไทยยวนสระบุรี จากนั้นอาจารย์ก็ได้ ก่อตั้งหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรีเมื่อสัก สามสี่สิบ ปีที่แล้ว โดยการอนุรักษ์ฟื้นฟูต่างๆนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ นักศึกษานักเรียนทุกระดับชั้นมาโดยตลอด ปัจจุบันนี้ทางหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรีนั้น ทำกิจกรรมหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสัมมนา จัดงานแต่งงาน ถ่ายหนังถ่ายละครกว่าเป็นร้อยเรื่องนะครับ
คุณผู้ชมคะ สถานที่ต่อไป เราจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และการหาความสุขที่แท้จริง ณ สวนล้อมศรีรินทร์ สถานที่แห่งนี้ค่ะ